สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคของมนุษย์ พฤติกรรมการบริโภคนะคะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนดังต่อไปนี้อันได้แก่การบริโภคคืออะไร เรื่องของอุปสงค์อุปทาน และก็เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา สำหรับในเรื่องของการบริโภคนะคะ เราจะใช้เงินเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการต่างๆในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะคะ ก็จะมีในหลายๆเรื่องที่เราจะได้เรียนรู้กัน การบริโภคหมายถึงการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ทั้งที่เป็นสิ่งของกินและสิ่งของใช้นะคะ ความต้องการของมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีขีดจำกัด แต่บางอย่างจะถูกจำกัดด้วยค่าใช้จ่ายหรือตัวเงินในการบริโภคในแต่ละครัวเรือนความสัมพันธ์ของการบริโภคนะคะ การบริโภคถือว่าเป็นตัวกำหนดสภาวะการของตลาดทั้งทางการผลิตและการจำหน่าย การบริโภคส่วนใหญ่เป็นการผลิตนะคะ เพื่อเป้าหมายของผู้บริโภคที่ต้องการซื้อสินค้าหรือใช้บริการนั้นๆ เป็นตัวกำหนดในค่าของสินค้าหรือบริการ ถ้าสินค้านั้นมีความต้องการเป็นจำนวนมากนะคะ สินค้าก็อาจจะเพิ่มขึ้น ราคาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าสินค้านั้นมีความต้องการน้อย ราคาสินค้าก็อาจจะลดลง ดังนั้นการบริโภคถือว่ามีความสำคัญต่อกลไกทางการตลาดแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศนั้นๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นเรื่องของหลักการบริโภคที่ดี ในการที่เราจะเป็นผู้บริโภคที่ดี เราต้องนึกถึงหลัก3อย่าง นั่นคือหลักแรกคือความจำเป็น บริโภคเพื่อตอบความต้องการของตนเองนะคะ เหมือนคำว่ากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน ดังนั้นเราจะบริโภคเฉพาะสิ่งของที่มีความจำเป็น เรื่องที่2คือความมีประโยชน์และความปลอดภัย ก่อนที่จะบริโภคไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้ใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะต้องดูว่าสินค้าหรือของกินนั้นมีประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยต่อชีวิตของเราอย่างไรนะคะ ในส่วนข้อที่3คือความประหยัด ความประหยัดนะคะ คือการบริโภคให้สมฐานะที่เราใช้จ่ายมากกว่ารายได้ ถือเป็นภาวะที่จะทำให้เราเป็นหนี้ ดังนั้นการบริโภคให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรือรายได้ที่เราได้อย่างเหมาะสมให้สมกับฐานะถือว่าเป็นการบริโภคที่ดีตามหลักนะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะต่อพฤติกรรมการบริโภคของ ผู้บริโภคหรือของมนุษย์นะคะ ก็ประกอบไปด้วยอันแรกเลยคือราคา ถ้าสินค้าหรือบริการมีราคาถูก แนวโน้มที่ผู้บริโภคจะซื้อหรือใช้บริการสินค้านั้นๆมีมากขึ้นนะคะ ตามราคาที่ถูกลง แต่ถ้าสินค้ามีราคาแพง การบริโภคก็จะลดลงนะคะ อันที่สองคือรายได้ รายได้ก็คือถ้าผู้บริโภคมีรายได้มาก มักจะมีความต้องการสินค้าบริการที่มากตามไปด้วย ส่วนรสนิยมนะคะ ผู้ที่มีรสนิยมสูงมักจะซื้อสินค้าบริการที่หรูหราดูดีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของส่วนบุคคลเนาะ ส่วนและสุดท้ายที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการใดๆก็คือการโฆษณา โดยเฉพาะการโฆษณาให้มีความน่าสนใจนะคะ ก็จะทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคได้มาก ยิ่งมีช่องทางการโฆษณาที่หลากหลาย ยิ่งจะทำให้การตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็คือปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลต่อการซื้อสินค้าแล้วก็บริการ ส่วนในหัวข้อเรื่องของปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคของคนไทยนะคะ ด้วยสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ การบริโภคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมนั้นๆ การมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา ถ้าเรายังอยู่ในเทคโนโลยีสมัยเก่า แน่นอนว่าเราก็อยากเปลี่ยนให้มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการบริโภคได้ อันที่3ข้อมูลด้านโภชนาการในฉลากที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบริโภคทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนมเป็นขนมเป็นยาหรือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้สำหรับการบริโภคหรือการกินนะคะก็จะมีข้อมูลโภชนาการอยู่ข้างกล่องข้างผลิตภัณฑ์นั้นๆเพื่อให้เราตัดสินใจในการบริโภคหรือไม่บริโภคสินค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อทางโซเชียลมีเดียสื่อทางทีวีหรือทางวิทยุอะไรก็แล้วแต่ป้ายโฆษณาล้วนทำให้มีการเปลี่ยนแปลงการบริโภคของคนไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่านิยมและการบริโภคนะคะสินค้าหรือบริการของคนไทยส่วนใหญ่นะคะจะมีการคำนึงถึงรายได้กับราคาของสินค้าหรือบริการนั้นๆส่วนใหญ่เป็นหลักที่สำคัญบางครั้งยังมีการอิงกระแส สังคมนะคะแล้วก็มีการบริโภคสินค้าที่ฟุ่มเฟือยและที่สำคัญณปัจจุบันนี้สินค้าที่ส่งผลต่อสุขภาพมักจะเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับผู้บริโภคในประเทศไทย ส่วนในเรื่องผลดีและผลเสียของค่านิยมการบริโภคในปัจจุบัน ผลดีนะคะก็คือช่วยกระจายรายได้ไปยังผู้ผลิต ผู้ผลิตก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มมากขึ้น เกิดการหมุนเวียนทางการเงินให้มีความคล่องตัวต่อผู้ผลิตนะคะ และที่สำคัญเมื่อผู้ผลิตมีรายได้ก็ยังมีการกระจายรายได้สู่ชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นทำให้คนมีชีวิตแล้วก็มีสุขภาวะชีวิตที่ค่อนข้างจะดีขึ้น ส่วนผลเสียของค่านิยมการบริโภคของคนในปัจจุบันนี้นะคะ มันก็จะไม่เกิดการเลียนแบบอยากมีอยากได้เหมือนคนอื่นนะคะ ถึงฐานะเราไม่มีแต่เห็นเพื่อนมีเราก็อยากมีตามอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดผลเสียได้ที่สำคัญคือเมื่ออยากได้ตามคนอื่นทั้งที่ตัวเองไม่มีก็ต้องการเกิดการก่อหนี้ยืมสินกดบัตรเครดิตทำให้เกิดเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าขาดดุลทางการค้าได้นะคะ เรื่องที่เราจะพูดถึงเรื่องต่อไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของอุปสงค์อุปทานนะคะ อุปสงค์คืออะไร อุปทานคืออะไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในความหมายของอุปสงค์นะคะ อุปสงค์หมายถึงความต้องการซื้อสินค้าแล้วก็บริการ โดยมีความต้องการนะคะ โดยผู้บริโภคเนี่ยเต็มใจที่จะซื้อสินค้านั้นในระดับราคาที่ตลาดกำหนดให้ ไม่มีการต่อรองเลยเหมือนเราซื้อผักอย่างเงี้ย มันมีความต้องการซื้อตลอด ดังนั้นถึงว่าเรามีเงินพร้อมที่จะซื้อสินค้าและบริการในราคาที่พ่อค้าแม่ค้ากำหนดให้เราซื้อนะคะ เนี้ยเราเรียกว่าอุปสงค์คือความต้องการซื้อสินค้าและก็บริการ สำหรับกฎของอุปสงค์นะคะ กฎของอุปสงค์ก็คือหากกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ อุปสงค์หรือปริมาณความต้องการซื้อสินค้าจะลดลง เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น หมายความว่าอุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อสินค้าจะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาสินค้าถูกลง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราต้องการซื้อขนมเค้ก1ชิ้น ถ้าขนมเค้กราคา 25 บาท เราอาจจะซื้อแค่ 1 ชิ้น แต่ถ้าราคา 20 บาท เราอาจจะซื้อ 2 ชิ้น แต่ถ้าราคา 10 บาท เราอาจจะซื้อถึง 4 ชิ้น ถ้าราคา 5 บาท เราซื้อได้ถึง 5 ชิ้น ดังนั้นถ้าขนมเค้กราคาถูกลง ความต้องการซื้อหรือกินของเราก็เป็นไงคะ เพิ่มมากขึ้น นั่นเองเนาะ นี่ก็คือกฎง่ายๆของอุปสงค์ ถ้าอุปสงค์ต่อสินค้าใดๆ มีความสัมพันธ์ตรงกันข้ามกับราคาของสินค้านั้นๆ ก็คือถ้าราคาถูกความต้องการก็มาก ถ้าราคาแพงความต้องการก็ยังมี นี่คือกฎของอุปสงค์ค่ะ สำหรับปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดอุปสงค์นะคะ ก็อันได้แก่อันที่หนึ่งเลยเราเรียกว่าราคาสินค้าและบริการ ถ้าราคาของสินค้ามีราคาถูกความต้องการของคนก็มีเพิ่มมากขึ้น อันที่สองคือรายได้ของผู้บริโภค ถ้าผู้บริโภคหรือผู้ซื้อมีรายได้สูง ความต้องการอุปสงค์ก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ 3 จำนวนประชากร จำนวนประชากร หากมีประชากรเยอะ โอกาสที่จะขายสินค้าได้ในปริมาณเยอะก็มีสูงขึ้นไปด้วย อันที่ 4 ราคาของสินค้าที่เกี่ยวข้องก็คือคู่แข่งต่างๆ ถ้าเรากำหนดให้สินค้าของเรามีราคาถูกและมีคุณภาพดีกว่าเจ้าอื่นๆ แน่นอนว่าผู้บริโภคเขาก็จะต้องเลือกมาบริโภคสินค้าของเรา และอันสุดท้ายก็คือรสนิยมของผู้บริโภคส่วนใหญ่นะคะ รสนิยมของผู้บริโภคค่อนข้างจะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราตีตลาดหรือเจาะตลาดของการบริโภคของกลุ่มลูกค้าได้ แน่นอนว่าการบริโภคสินค้าก็จะเพิ่มสูงขึ้นแม้ว่าราคาสินค้าของเราจะเท่าไหร่ก็ตาม นี่คือปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของอุปทาน อุปทานคือปริมาณการผลิตหรือปริมาณการเสนอขายที่ผู้ขายยินดีขายนะคะ ให้กับผู้ซื้อในระดับราคาที่มีความแตกต่างกัน ในขณะใดขณะหนึ่ง โดยปริมาณการเสนอขายในขณะหนึ่งนั้น กับปริมาณสินค้าที่ผู้ขายมีอยู่ในขณะนั้น ไม่จำเป็นต้องจำนวนเดียวกัน โดยปกติแล้วนะคะ อุปทานนะ มักจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริมาณสินค้า นั่นหมายความว่าผู้ขายสามารถคาดคะเนแล้วว่าราคาไม่น่าจะสูงเกินไปกว่านี้ และผู้ซื้อก็พร้อมที่จะซื้อในระดับนั้นๆ ดังนั้นสรุปง่ายๆก็คือ อุปทานคือความต้องการขายสินค้าและก็บริการให้กับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคตามที่ตนเองกำหนดราคาตลาดไว้ สำหรับกฎของอุปทานนั้นก็คือหากกำหนดให้ปัจจัยอื่นๆคงที่อุปทานหรือปริมาณเสนอขายสินค้าจะลดลง คือสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งหรือบริการใดนะคะ จะแปรผันโดยตรงกับราคาของสินค้าหรือบริการนั้นๆ โดยให้อย่างอื่นคงที่ยกตัวอย่างเช่นนายเอกนะคะนายเอกเนี้ยต้องการขายมะม่วง ถ้ามะม่วงกิโลละ50 บาท อาจจะขายได้วันละ60 กิโล แต่ถ้ามะม่วงกิโล25 บาท อาจจะขายได้10 กิโล อย่างเงี้ย ดังนั้นมันเป็นความต้องการขายแปรผันตามกัน ดูจากเส้นนะคะ ดูจากเส้นอุปทานนะ มันจะเป็นลักษณะเฉียงขึ้นนะคะ นี่ก็คือกฎของอุปทาน ดังนั้นนะคะจะขอสรุปให้ฟังว่าอุปสงค์คือความต้องการซื้อ ถ้าราคาสินค้ามีราคาสูงขึ้นนะคะ การต้องการซื้อจะลดลง แต่ถ้าราคาสินค้าถูกลง ความต้องการซื้อจะสูงขึ้น ดังนั้นของลักษณะของอุปสงค์จะเป็นในแนวทางคนละทางกัน ซึ่งต่างกับกฎของอุปทาน อุปทานคือความต้องการขาย ถ้าสินค้าสูงขึ้น ความต้องการขายก็จะสูงขึ้น แต่ถ้าราคาสินค้ามีความถูกลง ความต้องการขายก็จะลดลง นี่ก็คือลักษณะเส้นลูกศรของอุปสงค์และอุปทาน โดยดูจากเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีน้ำเงินที่ขีดให้ดูเลยเนาะ ปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลต่อ การกำหนดอุปทานอันแรกเราก็คือราคาสินค้า อันที่2คือต้นทุนการผลิต และอันที่3คือราคาสินค้าชนิดอื่นๆนะคะสำหรับในเรื่องของอุปสงค์อุปทานการบริโภคก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ